เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V6 อีกแล้วเองอยู่เกมขุมทรัพย์แอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเราเองทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V6 ไปด้วยกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยนะทุกคนครับอีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มครับส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันครับเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time เฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาครับวันนี้อยู่กับสาวถ้ำกระทุน 5,000 บาทช่วงเวลาบ่ายโมง 35 นาทีแบบนี้ครับกับ PG ที่ปรับมาใหม่โคตรจะแข็ง เฮียไปโดนมาหลายเกมนะทุกคนครับยังไม่แตกเลยนะสำหรับ PG นะครับช่วงเวลานี้นะครับ หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาอาถรรพ์ของเฮียด้วยนะครับช่วงเที่ยงถึงบ่าย3บ่าย4ช่วงเวลาอาถรรพ์เฮียทุกคนครับเฮียไม่เคยเล่นได้เลยแต่วันนี้จะมาลองดูสำหรับสาวถ้ำครับจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V6 นั่นเองทุกคนครับมาครับอยู่กับสาวถ้ำของเรา ทุน 5,000 จะรอดไหมสำหรับ PG วันนี้ไปก่อนเลย auto หมุนก่อน auto หมุน30รอบ bet 10 บาทนะทุกคนครับ ขอดูรายจ่ายมาหน่อยนะครับ PG ช่วงนี้นะครับแข่งเป๊กแข่งปกแข่ง อะไรขนาดนั้นทุกคน <laughs> มา บางทีมันก็แข่งไปนะครับ หมุนนอกแทบจะไม่จ่ายเลยทุกคน เขียวไหลมาไม่ติด เค เคแถวสองอย่าค้างนานตื่นเต้น เนี่ยเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วทุกคนครับสำหรับ PG นะช่วงนี้มัน เฮียว่าปรับมาก็ไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนะครับช่วงนี้นะครับสำหรับ PG นะ ค้างอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วทุกคนครับ ไปเลยซื้อเลยแล้วกันถ้าจะค้างกันนะ จัดไปดิโอ้โหอีกตัวหนึ่งก็ไม่ให้ ซ้ายบนโค้งๆไว้ก่อนมา เคสวยคิวแถวแรกมาไหมไหลหน่อย เปลี่ยน A ไม่โคตรไม่สวยเลยทุกคน ขวา ตัวจ่ายยากจ่ายมาก่อนครับ AJ แถว3เฮ้ยมาไงวะเนี่ยดอกนี้ โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะสาวถ้ำว่ะ เขียวสวย เคโอมาไม่ถึงพ่อคุณ แล้วม่วงมันจะยาวอะไรขนาดนั้นวะนะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะทุกคนครับเหลือประมาณ3หมุน3หมุนถึง2หมุนเนี่ยมันเริ่มจะว่าวแล้วทุกคนครับ สังเกตมาหลายเกมนะทุกคนครับเฮียโดนอย่างนี้ตลอดเลยประมาณ2เหลือ3หมุนถึง2หมุนเนี่ยเอาเริ่มว่าวเลยนะครับ PG ปรับทั้งที ปรับทั้งทีเองก็แข่งไป ไป500สลับกดมาตรงกลาง อันนี้เหมือนเป็นการมาเช็คนะ PG นะทุกคนครับแต่ก็โดนไปหลายเกมแล้วล่ะ ก็น่าจะเช็คพอสมควรละ ระดับ PG ช่วงนี้แข็งมากนะทุกคนครับ ใครเล่นก็ระวังตัวไว้ด้วยนะช่วงนี้นะครับ จะไม่แตกเลยแต่วายมาอย่างนี้ไม่ได้เล่นวายอย่างนี้คือไม้นี้นี่ไม่ต้องอ่านแล้วนะทุกคนครับ ถ้าวายมาแล้วไม่ได้เล่นคือไม้นั้นเน่าบอกเลยครับไม้เน่าไปแล้วนะครับ โอ้ยแต่10เต็มระบบมาว่ะ แต่ตัวก็เปลี่ยนไม่สวยเลย โอเค จัดไปก้อนโต200ทุกคนครับเนี่ยพอเริ่มเหลือ2หมุนเนี่ยเริ่มว่าวนะ เนี่ยดูดิทุกคนครับ ไม่จ่าย ดูดิ อย่างนี้เฮียบอกเลยเหลือประมาณ3หมุนถึง2หมุนเนี่ยเริ่มว่าวแล้วครับสำหรับ PG นะ เฮียก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร เอ็งเหลี่ยม คือเอ็งเหลี่ยมแค่นั้นแหละ PG ไม่มีอะไรมากมันเหลี่ยมนะทุกคนครับ ดูวายมาไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม้นี้เน่าแล้วทุกคนครับ เน่าไม้นี้เฮียบอกเลยว่าเน่านะครับ เนี่ยว่าวละเริ่มว่าวละทุกคนดูเอาเอง จ่ายว่ะรอบนี้จ่ายทำเป็นจ่ายนะ แต่ก็หนักอยู่ดีขาดทุนอยู่ดีทุกคนครับ ว่าวหมดเลยทีนี้ เล่นยังไงก็ว่าวเล่นยังไงก็ไม่ได้นะครับ เพิ่มเบ็ดไปหน่อยแล้วกันไป อีกตัวเถอะ มาขอลุ้น5ตัวหน่อยทุกคนครับกดไปที่ตรงกลางแล้วกันครับรอเรือรวยเละ จะรวยหรือจะเละ น่าจะเละมากกว่ารวย J โอ้โหคิวได้อยู่อะมา YJ หนัก ตัวแพงปะล่ะโอ้โหคิวอะ ไหลเจไป ดูดิทุกคนไม้1,500ไม่จ่ายอะไรเลย ขอกำไรสักไม้ได้ไหมล่ะเพื่อนเอ้ยโอ้โหอย่างนี้ตายแล้วคิวแถวแรกมาไหมไม่มาจ้ะ หมุนนอกดีกว่าทุกคนครับไปที่เบ็ดร้อยหมุนนอกดีกว่าเผื่อจะชีวิตกลับมาได้นะทุกคนครับเฮียบอกเลยว่าถ้าเกิดซื้อ scatter แล้วไม่จ่ายเนี่ยหมุนนอกมีโอกาสที่จะจ่ายอยู่นะครับ หมุนนอกมีโอกาสที่จะจ่ายนะย้ำว่ามีโอกาสจะจ่ายนะครับไม่ใช่ว่าจ่ายนะ ไม่ใช่ว่าจ่ายชัวร์นะครับทุกคนครับ โอ้ยมันค้างเกินไปไหมล่ะ เปลี่ยนตัวแพงอย่างนี้จบจบ เอาหน่อย ลุ้นยังไงก็ลุ้นไม่ขึ้นนะทุกคนครับ พยายามจะเข็นพยายามจะเชียร์พยายามจะลุ้นนะ ไม่ได้จริงๆนะครับไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆนะเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคทุกคนครับจบกันแค่นี้ แข็งมาก PG คือแข็งมากทุกคนครับ ช่วงนี้คือ PG แข็งไป โอเควันนี้จะพาเพื่อนมาวางเกมกลุ่มซักแอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือทุกคนครับแข็งเกิน PG นะครับ หลังจากปรับมาใหม่นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V6 ไว้ด้วยเลยกันครับสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่นระวังตัวกันไว้ด้วยนะทุกคน PG ช่วงนี้แข็งเกิน เจอกัน